ครับสวัสดีครับจากร้านเมกเลนนะครับผมวันนี้จะรีวิวนะครับผมในรถ Honda Accord G เจ็ด นะครับผมติดตั้ง Push Start นะครับผมแล้วก็ Keyless นะครับผม ครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชัน Keyless กันนะครับผมเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกรถรถล็อกนะครับเดินเข้าหารถครับผม รถจะทำการคลายล็อกให้สังเกตจากไฟเลี้ยวที่กระพริบนะครับผม นะครับ ต่อมาครับผมเดินออกนอกรถรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับผมรถล็อกแล้วนะครับผม เรามาดูปุ่มสตาร์ทกันบ้างครับผม นะครับ กดครั้งที่หนึ่งนะครับเป็น เอ ซี กดครั้งที่สองเป็นไฟ on นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการดับนะครับผม วิธีสตาร์ทครับผมเหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับสังเกตจาก รอบไมล์นะครับผม วิธีการดับครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท รถทำการดับแล้วนะครับผม ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันนะครับผม การใช้รีโมทในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผม ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผม เรามาดูที่ central lock นะครับ กดล็อกครับผม กดคลายล็อกครับผม นะครับกดล็อกครับ กดคลายล็อกครับผม ฟังก์ชันนี้สะดวกสบายมากครับผมสามารถลงไปทำธุระใกล้ๆได้ครับผมและให้ผู้โดยสารนะครับ นั่งอยู่ในรถแอร์เย็นได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูระบบความปลอดภัยครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม นะครับ รถล็อกนะครับเกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะนะครับผมโดยไม่ถูกวิธีนะครับผม ไม่ผ่านรีโมทนะครับ นะครับเข้ามาที่รถนะครับผม ผมกดใช้งานไม่ได้เลยครับผมไฟไม่จ่ายนะครับ ไฟไม่จ่ายนะครับเหยียบเบรกครับผมสตาร์ท นะครับไซเรนทำงานนะครับผมไฟฉุกเฉิน ทำงานนะครับผมระบบได้ safety แล้วนะครับผม ถ้าเราจะให้สตาร์ทได้นะครับผมกดคลายล็อกครับผม กดคลายล็อกแล้วสามารถสตาร์ทได้ครับ รถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม ครับต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายครับกดเปิดฝาท้ายครับผม ฝาท้ายได้ทำการเด้งแล้วนะครับผม ครับ อีกรอบครับผม นะครับเปิดได้แล้วนะครับ